นี่เรียกว่าอะไรคะ
ก็ อันนี้คือ ช้างอารีนา
ช้างอารีนาโนรันหมายถึงอันนี้ค่ะ ปราสาท ชื่ออะไรคะ
อันนี้ปราสาท เขาไม่มีชื่อมันเป็นช้างอารีนานะ
อ๋อ
จำลองปราสาทเขาพนมรุ้งนั่นแหละ
เป็นการจำลองปราสาทเขาพนมรุ้ง
ใช้หินจาก จากแหล่งตัดหินบุรีรัมย์
ค่ะ
ที่เป็นหินเดียวที่ทำปราสาทเขาพนมรุ้ง
อืม
หินพื้นนี่ก็เหมือนกันนะ
เป็นการจำลอง
เอาหินแท้ๆมาทำ ร้อยกว่าล้านขึ้นมา หินทรายแดง
เป็นหินทรายแดงนะคะ อันนี้ก็จะเป็นสถานที่จำลอง นะคะ ที่จังหวัดบุรีรัมย์อีกจุดหนึ่งที่เรา จะมี องค์พระศิวลึง ก็เหนื่อยเหมือนกันนะคะ
นี่แหละเขาทำยังไม่ได้ครับเพราะว่ามันทำไม่ได้เหมือนโบราณ ใช้แค่เอาหินต่อต่อกันไป
ไม่ไม่เต้อันนี้เนี่ยผมขึ้นมาเนี่ยผมบอกเลย คือ มันก็ได้ขนาดนี้ก็ถือว่าสุดยอดแล้วเต้
ครับ